เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องจับตากันนะเพราะว่ามีการร้องโดยหลายคนและอย่างคุณเรืองไกรเนี่ยที่เป็นคนร้องตั้งแต่ต้นก็มีการมายื่นเอกสารกันอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
ประเด็นนี้หลายคนมองกันต่างกันออกไปบางคนก็มองว่าโอ้โหคุณพิธาไม่รอดแน่ๆบางคนก็มองว่าคุณพิธายังมีโอกาสรอดอยู่ที่ร้องไปน้ำหนักไม่มากเท่าไหร่เอาแบบนี้ฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาเจาะกันไปเป็นข้อๆกันเลยนะฮะแล้วมาดูมุมมองของบรรดากูรูนักวิชาการกันด้วยเราไปพูดคุยกับหลายท่านด้วยกันครับอย่างเช่นคุณสฤณีอาชวนนทกุลนักวิชาการอิสระด้านเศรษฐศาสตร์เนี่ยนะฮะที่คุยมาแล้วพอจะสรุปออกมาเป็นประเด็นได้ก็คือเหมือนกับมองแบบนี้ฮะมองว่า
ค่ะ
ไอทีวีเนี่ยไม่ได้ประกอบกิจการแล้วรายได้ในปีหลังๆเป็นเงินปันผลไม่ได้มาจากการประกอบกิจการสื่อนะฮะแล้วก็ยกตัวอย่างหุ้นจำนวน สี่หมื่นสองพัน หุ้นเนี่ยน้อยมากไม่สามารถครอบงำกิจการได้เทียบกับเคสคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์ผู้สมัครสสพรรคประชาธิปัตย์ที่ตอนแรกถูกกกต.เพิกถอนและตอนหลังคืนสิทธิ์ให้เนี่ยนะฮะพร้อมวางบรรทัดฐานในเรื่องของการถือหุ้นสื่อโดยอ้างเจตนารมณ์ของกฎหมายว่าต้องมีมากพอที่จะครอบงำกิจการได้ครับ
พิธาเนี่ยส่วนตัวก็มองว่าค่อนข้างคล้ายกับของคุณชาญชัยในหลายจุดนะคะมันมีจุดที่ต่างและจุดที่คล้ายนะคะ จุดที่คล้ายก็คือว่าเป็นการถือหุ้นในสัดส่วนที่น้อยมากๆนะคะของคุณชาญชัยนี่ เอ ไอ เอส โทษทีสองร้อยหุ้นอ่ะสองร้อยหุ้น ก็เป็นสัดส่วนที่น้อยมากๆ เอ ไอ เอส ก็มีหุ้นทั้งหมดเยอะแยะนะคะของคุณพิธาก็ประมาณเท่าไหร่ สี่หมื่น หุ้นเศษๆอ่ะพอหารออกมาจากจำนวนหุ้นของ ไอทีวี เท่าไหร่แปดร้อยกว่าล้านหุ้นก็มันก็น้อยมากๆอยู่ดีถ้าดูจากสัดส่วนแล้วไม่สามารถจะมีบทบาทหรือมีอำนาจการสั่งการอะไรได้แน่ๆเคสของคุณพิธา
สอดคล้องกับทางดรพรสารเลี้ยงบุญเลิศชัยนะครับจากคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่อธิบายหลักการของรัฐธรรมนูญครับที่กำหนดลักษณะต้องห้ามการลงสมัครสสในประเด็นนี้ว่าเพราะรัฐธรรมนูญต้องการป้องกันไม่ให้สสหรือผู้ที่จะดำรงตำแหน่งสสอาศัยผลประโยชน์ในการถือหุ้นบริษัทสื่อเอกชนมาใช้ในทางการเมืองหรือเอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกันครับ
คุณทิมพิธาเนี่ย เข้าไปถือ หุ้นสื่ออยู่ฉะนั้นจะถือกี่หุ้นก็แล้วแต่เธอจะด้วยอะไรก็แล้วแต่เธอมันผิด อ่ะ คำพิพากษาของศาลฎีกาเนี่ยท่านก็อธิบายแล้วก็พูดบอกว่าการถือหุ้นในที่นี้เนี่ย มันมันไม่ได้หมายถึงว่าคุณถือหุ้นหนึ่งหุ้นสองหุ้นสามหุ้นแล้วมันผิดหมดมันไม่ใช่ แต่มันต้องเข้าไปดูว่าคุณถือหุ้นจำนวนมากพอถึงขนาดคุณสามารถครอบงำกิจการ ของสื่อนั้นแล้วคุณสามารถสั่งสื่อซ้ายขวาตามที่คุณต้องการได้ไหมเพราะเอาเข้าจริงๆผมต้องอธิบายในเชิงหลักการทางรัฐธรรมนูญด้วยนะซึ่งผมบอกว่าคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเคสเนี้ย มันสอดคล้องกับหลักวิชาคือหลักหลักวิชาในเรื่องของเคสคุณพิธาเนี่ยเขาเรียกว่าการกระทำต้องห้ามในทางรัฐธรรมนูญ การกระทำในการกระทำต้องห้ามในทางรัฐธรรมนูญคือหมายถึงว่าอะไรมันเป็นบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญที่เขาต้องการป้องกัน ไม่ให้คนที่จะเป็นสสหรือแคนดิเดตสสหรือผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยจะมาอาศัยผลประโยชน์ จากการถือหุ้น ของบริษัทเอกชนแล้วมันส่งผลทำให้การได้มาซึ่งประโยชน์ซึ่งกันและกันนะไม่ว่าจะเป็นคนที่ ตัวบริษัทที่ถูกถือหุ้นหรือตัวคนที่ถือหุ้นนะได้ประโยชน์ซึ่งกันและกัน นี่คือหลักการของมัน
ขณะที่รองศาสตราจารย์ดรพิชัยรัตนดิลก ณ ภูเก็ตนะครับผู้อำนวยการหลักสูตรการเมืองและยุทธศาสตร์การพัฒนาของนิด้าก็ยกเหตุผลสนับสนุนในทางเดียวกันนะฮะว่า ไอทีวี ไม่ได้ทำกิจการสื่อแล้วเป็นกิจการที่รับสัมปทานจากรัฐเปิดเองไม่ได้รัฐต้องอนุญาตให้เปิดฉะนั้นเทียบเคียงกับกรณีของคุณธนาธรไม่ได้เพราะนั่นคือบริษัทเอกชนแม้จะยุติการทำสื่อแต่ก็กลับมาทำเมื่อไหร่ก็ได้ครับ
ที่จริงอย่างแรกก็คือว่า ไอทีวี เนี่ย เป็นบริษัทสื่อสารที่ผิดทำการนะที่ปิดทำการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ไม่ได้เผยแพร่ใดๆทั้งสิ้น แล้วก็เป็นบริษัทที่ได้รับสัมปทานจากรัฐ เพราะการดำเนินการใดก็ตามเนี่ยจะต้องได้รับอนุญาตจากรัฐ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่สามารถดำเนินการด้วยตัวเองได้ นะไม่ใช่นึกจะเปิดก็เปิดได้ นะไม่เหมือนกับทำนิยสารนะอย่างกรณีคุณธนาธรเนี่ยก็อาจจะมีข้ออ้างได้ใช่ไหมเขาทำนิยสารเป็นของส่วนบุคคลถึงแม้ว่าบอกว่าปิดแล้วเนี่ยก็อาจจะเปิดได้อีกแต่ ไอทีวี นี่ต่างกันเลยนะครับ มันเป็นสัมปทาน แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าตอนนี้เนี่ยไอ้บริษัท ไอทีวี ซึ่งเขาก็ยังเป็นนิติบุคคลอยู่นั่นแหละ เขาก็เป็นคงนิติบุคคลอยู่เพราะว่าเขาฟ้องร้องมีเรื่องคดีกับสำนักงานปลัด นายกรัฐมนตรีนะซึ่งเป็นเจ้าของสัมปทานนี่แหละเพราะโอกาสที่ ไอทีวี จะ ทำสื่อเนี่ยเท่ากับศูนย์ในข้อเท็จจริงเป็นไปไม่ได้เลยนะ
อันนี้เป็นมุมมองของนักวิชาการนะคะที่เขาเชื่อว่าคุณพิธาน่าจะรอดปมถือหุ้นสื่อ
ครับ อืม
ไอทีวี ไปดูมุมของคนที่มองว่าไม่รอดกันบ้างนะคะอย่างคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะเนี่ยแหละเขาบอกว่าก็มีเหตุผลนะหลายๆส่วนที่เอามาประกอบกันแล้วคิดว่านี่แหละจะเป็นจุดตายของคุณพิธานะคะ
ครับ ครับ
โดยมีการยกเหตุผลแบบนี้คุณผู้ชมคะอย่างแรกเลยก็คือ ไอทีวี ยังประกอบกิจการอยู่ยังไม่ได้เลิกกิจการนะคะอย่างที่สองก็คือ ไอทีวี ยืนยันวัตถุประสงค์การประกอบกิจการว่าทำสื่อค่ะอย่างที่สามการที่คุณพิธารับหุ้นต่อมาจากบิดาแม้ว่าจะเป็นหุ้นมรดกที่ยังไม่ได้แบ่งแต่ส่วนหนึ่งก็เป็นของคุณพิธาค่ะเหตุผลที่สี่ก็คือรัฐธรรมนูญมาตรา เก้ สิบสาม เป็นคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามไม่ได้กำหนดเรื่องจำนวนหุ้นที่ต้องถือครองเอาไว้เมื่อเป็นคุณสมบัติจึงต้องปฏิบัติตามเพื่อให้มีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามซึ่งการโอนหุ้นไม่ใช่เรื่องยากเป็นเหมือนการเตรียมความพร้อมที่จะเป็นสสหรือเป็นรัฐมนตรีแม้กระทั่งเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ใช่เรื่องเหลือบ่ากว่าแรงเป็นเรื่องของความโปร่งใสที่ควรจะทำให้ประชาชนมั่นใจนะคะแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งก็คือเรื่องนี้เปรียบเทียบกับการ ถือหุ้นของคุณชาญชัยไม่ได้เพราะบรรทัดฐานที่ศาลฎีกาวางเอาไว้เป็นบรรทัดฐานการสมัครรับเลือกตั้งก่อนจะเข้าไปมีอำนาจซึ่งเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานแต่กรณีของคุณพิธาคาดว่ากกต.จะชงเรื่องให้ศาลหลังรับรองการเป็นสสแล้วสถานะของคุณพิธาเปลี่ยนเป็นแคนดิเดตนายกบรรทัดฐานจึงต้องเปลี่ยนไปอย่างเช่นการอ้างว่า ไอทีวี รับสัมปทานจากภาครัฐไม่ได้ประกอบกิจการแล้วแต่หากผู้ที่ถือหุ้นเข้าไปมีอำนาจเป็นนายกก็อาจจะสั่งให้รื้อฟื้นกิจการได้หรือไม่คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะบอกด้วยนะคะว่าถ้าคำร้องไม่มีมูลกกต.ก็คงตีตกไปแล้วแต่กกต.แจ้งกับสื่อมวลชนไปแล้วว่าเรื่องนี้จะต้องเข้าสู่กระบวนการค่ะ
ของคุณพิธาเนี่ยบังเอิญเป็นบริษัทที่เคยอยู่ในตลาดหลักทรัพย์และเป็นบริษัทมหาชน นะครับพยานหลักฐานเนี่ยมันต้องฟังจากส่วนราชการฟังจากเว็บไซต์ของ ไอทีวี ส่วนการแก้ข้อกล่าวหาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่คุณพิธาจะต้องไปเข้าสู่กระบวนการซึ่งก็ยอมรับมาต่อสื่อมวลชนแล้วว่าขอดูคำร้องอะไรเพื่อจะชี้แจงแล้วท่านประธานกกต.ก็เพิ่งพูดเมื่อเมื่อวานหรืออะไรเนี่ยนะครับว่าไอ้กระบวนการเนี่ยจะต้องตรวจสอบเพราะเป็นคำร้องนะครับซึ่งผมร้องมันก็เป็นคำร้องอยู่แล้วเพราะเราไปร้องด้วยตัวตนลงชื่อจริงแต่ว่าผลกระทบเนี่ยผมเชื่อว่ามันน่าจะเยอะเหตุผล เพราะพรรคก้าวไกลเนี่ย หัวหน้าพรรคคือตัวคุณพิธาเนี่ยเสนอบัญชีนายกคนเดียวถ้ามีปัญหา หัวหน้าพรรคหรือบัญชีนายกอาจจะเป็นปัญหาได้
นี่นะฮะอันนี้เราเอามุมมองของทุกฝั่งทุกฝ่ายมาเทียบกัน
ใช่ค่ะ
มาให้ท่านผู้ชมลองพิจารณากันดูแต่ว่าสุดท้ายก็ต้องขึ้นอยู่กับการพิจารณาของกกต.
ค่ะ
แล้วก็อาจจะนำเรื่องนี้ไปถึงศาลรัฐธรรมนูญต่อไปนะครับ